ลูกเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม.3 เขาใช้เวลาช่วงปิดเทอมเนี่ยไปทำงานพาร์ทไทม์ฮะแล้วทีนี้เกิดติดใจเพราะว่าได้เงินฮะ Daddy Ray พอจบม.3 ปุ๊บลูกไม่คิดจะเรียนต่อฮะจะทำงานเลยทีนี้เราก็อยากจะให้ลูกได้เรียนต่อเพราะว่าการศึกษานี่ก็สำคัญคำถามคือจะไปพูดไปคุยกับเขายังไงดีฮะเพราะเหมือนกับตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาหาเงินได้เองแล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาโตแล้วแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเรียนแล้วเงี้ยฮะแล้วเขาไม่ฟังอะไรเลยไปคุยยังไงดีฮะ Daddy Ray ครับ
<laughs> ถ้าปัญหานี้พูดตรงๆนะฮะ
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นมุมมองของผมเองอยากทำงานทำเลยลูกเอาเลยเพราะว่าม.3
อืม อืม
อยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยที่เขาคิดว่าเขาสามารถเป็นตัวตนได้อย่างเด่นชัดและยิ่งถ้าเกิดว่าทำงานหาเงินได้ตัวเองเนี่ยนะครับเขาจะรู้สึกว่าโอ้เขามีความเก่งความสามารถเราช้าไป1 ปีแต่ลูกได้เรียนรู้อะไรดีๆกับชีวิตเพราะว่าเด็กม.3 นะครับหรือในวัยประมาณ 15-16 นะฮะจะเป็นวัยที่เขาเรียกเขามีความเชื่อมั่นอย่างชัดเจนแล้วก็มีความฝ
ครับผัม
นเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าของเงินพ่อกับแม่ก็ยากก็ทำงานเองแล้วกันดูแลตัวเองกันนะครับก็ให้เขาทำครับให้เขาทำแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องมีเงื่อนไขก็คือนับจากนี้เงินทุกบาททุกสตางค์จะไม่มีให้ลูกแล้วการที่ลูกตัดสินใจจะทำงานนั่นแสดงว่าลูกมีความสามารถในการดูแลตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วพ่อกับแม่ก็จะไม่ส่งเสียละแต่ถ้าเกิดลูกจะเรียนพ่อกับแม่พร้อมจะส่งเสียต่อก็ให้เขาได้เรียนรู้ครับว่าโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะอะไรครับเด็กในวัยนี้เด็กม.3
อืม ผม
ยิ่งห้ามยิ่งยุน้ำกำลังเชี่ยวจะเอาเรือไปขวางก็ล่มสิครับให้เขาได้เรียนรู้เดือน2
อา ใช่
เดือนเขาจะเห็นเองว่าทำไมเหนื่อยจัง
อืม อืม
ตรงนั้นแหละคือจังหวะโอกาสที่เราจะได้พูดคุยจากคำถามเมื่อสักครู่ถ้าเขาบอกเขาจะทำแล้วเราไปขวางเขาก่อนเด็กวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
generation gen นี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเชื่อมั่นตัวเขาดีไม่ดีส่งเรียนไปก็ไม่เกิดประโยชน์ก็คือให้ไปเรียนส่งเรียนไปเราเสียค่าเทอมไปฟรี
อืม
เพราะเด็กเขาจะมีความรู้สึกว่าจะไปทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราปล่อยเลยแล้วพอเขาบอกเขาเหนื่อยปุ๊บนั่นคือโอกาสในการที่เราจะอธิบายกันละอธิบายครับดูคนนั้นสิเขาทำงานอย่างนี้เขาไม่เหนื่อยเพราะเขาเรียนอะไรยังไงเขาจบอะไรมาเงินเดือนเท่าไหร่อย่างไรนั่นคือโอกาสในการสอนเขาครับเริ่มต้นเราก็ให้คำแนะนำก่อน
ครับ
แต่สุดท้ายการตัดสินใจเป็นตัวเขานะครับหรือบางทีก็ให้เขาเรียนไปควบคู่กับการทำงานแต่เราก็ต้องมีเหตุผลคุยกับลูกพอสมควรว่าทำไมเรียนถึงสำคัญลูกก็มักจะถามว่าเรียนอะไรไปตลาดก็ไม่เห็นต้องใช้ถอด square root ซะหน่อย
<laughs>
เขาก็จะมีข้ออ้างเขาเราก็ต้องมีคำตอบให้เขาแหละว่าการศึกษามันจะช่วยทำให้เราเห็นอะไรที่กว้างขึ้น
ครับ
มีโอกาสที่มากขึ้น
อืม
สำคัญก็คือทำให้เราเป็นคนที่ไม่มีใครมาหลอกเราได้ง่าย
อ
ก็เป็นมุมมืองครับ
ม ครับผมฝากทุกท่านกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของ Kids Coach ด้วยนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับเราจะนำเสนอข้อมูลแล้วก็เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวแล้วก็เด็กๆรวมถึงกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะครับกิจกรรมที่แจกของรางวัลรวมถึงกิจกรรมให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมสนุกนะครับเอาของรางวัลไปแจกเด็กๆที่บ้านนะครับก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ